เมื่อปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำเป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพน้ำและการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำ Happy Farm ทอร์นาโด รุ่น BLDC 2.0 เครื่องเติมอากาศแนวดิ่งรูปแบบใหม่ มอเตอร์ประสิทธิภาพสูง BLDC ประหยัดพลังงาน ขับใบพัดหมุนตรงความเร็ว 140 รอบต่อนาที แกนหมุนตรง ไม่ใช้เกียร์ทด ไม่ต้องเติมน้ำมันเกียร์ ลดขั้นตอนการซ่อมบำรุง ดูแลรักษาง่าย ใบพัดขนาดใหญ่ 25 นิ้วกินน้ำลึก 5 นิ้ว ทำหน้าที่ตีน้ำพร้อมทั้งกวนน้ำจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนเพื่อแลกเปลี่ยนอากาศ ทำให้เกิดการกวนอย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ สามารถใช้งานได้ดีกับบ่อน้ำที่มีขนาดใหญ่และค่อนข้างลึก ทนทาน และประหยัดไฟฟ้า สามารถติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็ว เครื่องเติมอากาศแนวดิ่ง Happy Farm ทอร์นาโด รุ่น BLDC 2.0 จึงเหมาะสำหรับฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำ ทั้งรุ่นไฟฟ้า 1 เฟส และไฟฟ้า 3 เฟส มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เติบโตเข้มแข็งเกิดผลดี Happy Farm